มายืนยันว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจากับอุสมานเดมเบเล่และเหมือนจะตกลงรายละเอียดหลายอย่างด้วยกันได้แล้วเชลซีจะไม่เสริมทัพในเดือนมกราคมนี้มีความเป็นไปได้สูงล่าสุด อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆเตียโกซิลวาให้สัมภาษณ์ถึงการที่ทีมฟอร์มตกครับบอกว่าแม้ความเหนื่อยล้า กับร่างกายและจิตใจเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้ทีมเล่นไม่ดีแต่มันเป็นหนึ่งในสาเหตุอย่างแน่นอนครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีในทุกเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งนอกจากข่าวของเชลซีแล้วเนี่ย ถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวที่มีแนวโน้มเหมือนกันว่าเชลซีอาจจะไม่เสริมทัพในเดือนมกราคมนี้ เรื่องราวของอุสมานเดมเบเล่แล้วก็เรื่องราวของเอเมอร์สันพาเมรี่ที่นำมาฝากกันนะครับ ก่อนอื่นเลยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่ทำให้มีรายการ Blues Today แบบนี้นะฮะ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Celerio ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ ราคาพิเศษเพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ใครที่อยากจะสดชื่นตลอดการดูฟุตบอล 90 นาทีแนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ นอกจากจะได้ชมรายการดีๆ ของแฟนเชลซีพันธุ์แท้แล้วเนี่ย ยังมีโอกาสลุ้นของรางวัลในรายการด้วย เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะฮะ 19 กุมภาพันธ์ก็ได้ติดตามรายการของเชลซีกันไปนะครับ วันนี้มีหลายเรื่องที่นำมาฝากกันขออนุญาตไล่ไปยาวๆเลยแล้วกันนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องราวของเชลซี ข่าวที่น่าสนใจเนี่ยมีรายงานจาก The Athletic บอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงให้ความสนใจในตัวของเซคิโอเดสแบ็คขวาของบาร์เซโลนานะครับ ก็ถือว่าเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้ แต่ดูแนวโน้มผมว่ามีโอกาสจะเป็นในช่วงซัมเมอร์มากกว่า คือเซคิโอเดสแต่เขาอยากพิสูจน์ตัวเองกับบาร์เซโลนาครับ แต่บาร์ซ่าอยากปล่อย ซึ่งผมว่าบาร์ซ่าก็คงอาจจะไม่บังคับไปฝืนใจนักเตะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งค่าตัวเนี่ยเขาบอกอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านยูโร ก็เดี๋ยวดูว่าเชลซีจะดึงตัวหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์เซคิโอเดสเป็นนักเตะทีมชาติสหรัฐนะครับ ซึ่งถ้ามีการชักชวนหรือว่าเชื้อเชิญมาเชลซีเนี่ยรับรองว่าพูลิซิชคือหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับสื่ออย่างเกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่านักเตะที่เป็นขวัญใจของแฟนเชลซีหลายคนอย่างเตโอเฮอร์นันเดสเนี่ยหลายคนอยากได้มาร่วมทีมมากๆ มันมีรายงานจากอิตาลีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีก็ให้ความสนใจเตโอเฮอร์นันเดสจริงๆนะครับแต่นักเตะต้องการอยู่กับเอซีมิลานต่อไปแล้วก็ต่อสัญญากับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนถึงปี 2026 ซึ่งเมื่อวานนี้เปาโลมารินี ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการของสโมสรก็ออกมายืนยันนะครับว่าเตโอ เฮอร์นันเดสจะอยู่กับมิลานต่อไปนะครับขณะที่สื่อในสเปนนะครับในหลายที่เลยฮะออกมายืนยันว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจากับอุสมานเดมเบเล่และเหมือนจะตกลงรายละเอียดหลายอย่างด้วยกันได้แล้วพูดตรงนะฮะในดีลของเดมเบเล่เนี่ยถ้าไม่ได้มาจากสื่อ tier หนึ่งอย่างแมตลออย่าง The Athletic หรือว่าจาก goal.com เนี่ยผมยังเอียงใจในทางไม่เชื่อเท่าไหร่แต่ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าฮะเวลาตลาดซื้อขายมกราคมเนี่ย สมมุติว่าเชลซีมันไม่ได้ใครแล้วจวนตัวจริงๆปรากฏในช่วงท้ายๆเนี่ยโอดอยเจ็บพูลิซิชเจ็บหรือเฮ้ยมันเป็นการตัดสินใจว่าต้องเอามา ผมว่าลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายครับในดีลของเดมเบเล่ก็อย่าไปตัดความเป็นไปไม่ได้ซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องตามเรื่อยๆกรณีของเดมเบเล่นอกจากนี้ครับยังมีรายงานเพิ่มเติมจากทาง IG ของ CFC New Page ซึ่งเป็นสื่อที่มักจะเป็นสื่อลึกประจำท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เรียกตัวเชโนบอลโลนะครับกองกลางชาวไอวอรี่โคสต์เนี่ยกลับมาจากยืมตัวกับทีมราปิดเวียนนาแล้วนะครับโดยนักเตะกลับมารายงานตัวที่ลอนดอนแล้วด้วยท่ามกลางความสนใจของหลายๆสโมสรครับนักเตะคนนี้เป็นมิดฟิลด์ครับวัย 20 ปีเกิดที่โกติวัวไอวอรี่โคสต์นะฮะแต่ว่า เขาเล่นให้กับทีมชาติออสเตรียชุดเล็กนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะถูกปล่อยไปให้กับทีมอื่นมากกว่าคงไม่ได้ใช้งานหรอกนะครับนอกจากนี้มีแมตต์ลอครับพูดถึงประเด็นเรื่องของเอเมอร์สันพาเมรี่กับเชลซีครับมีรายงานว่าทางเชลซีเนี่ยไม่ได้คาดหวังที่จะดึงตัวเอเมอร์สันพาเมรี่กลับมาจากการยืมตัวในเดือนมกราคมนี้นะครับก็คงถอดใจแล้วแหละหลังจากลียงเคี่ยวเหลือเกินนะครับแม่ตัวยืมของกูแท้ๆแต่สุดท้ายครับไม่ยอมปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงซัมเมอร์ถ้าลียงยื่นข้อเสนอมาไม่ต้องไปขายมันครับไปขายทีมอื่นหมั่นไส้นะจริงลียงนี่มีประเด็นตั้งแต่เอสเซียงเบนเซม่านะครับเดียร่าโอ้หลายตัวครับผมบอกเลยว่าเยอะมากๆนะฮะนอกจากนี้ครับจากที่ เราตีหัวข่าวหรือ headline ว่าเชลซีจะไม่เสริมทัพในเดือนมกราคมนี้มีความเป็นไปได้สูงล่าสุด อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าสื่อ tier หนึ่งอย่าง The Athletic ครับเขารายงานว่าเชลซีเนี่ยอาจจะไม่เสริมทัพในเดือนมกราคมนี้คือถ้ามองในมุมนี้มันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่าเทรเวอร์ชโลบากลับมาแล้วเป็นตัวสำรองในเกมนัดล่าสุดรีซเจมก็มีโอกาสจะกลับมาแล้วก็ในตำแหน่งวิงซ้ายเนี่ยอย่างแรกเลยเราเปลี่ยนแผนนัดล่าสุดหลัง 4 มาลองซาเล่นได้ หรือแม้กระทั่งกลับไปเล่นแผนเดิมอลองโซก็ยังอยู่อีกมุมหนึ่งโอดอยกับพูลิซิชก็สามารถเล่นตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มจากความเป็นไปได้ของข่าวจาก The Athletic ว่าเชลซีอาจจะไม่เสริมทัพก็เป็นไปได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยทาง The Standard ครับรายงานว่าเชลซีพยายามอย่างหนักในการรั้งตัวอันเดรียสคริสเตนเซนแล้วก็เซซ่าอาสปริเกต้าไว้กับทีมโดยการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นนะครับท่ามกลางความสนใจจากบาร์เซโลนานะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะกรณีของอาสปริเกต้า กับทางด้านคริสเตนเซนแต่ผมเชื่อลึกๆว่านักเตะทั้งสองคนนี้น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับนอกจากนี้เนี่ยเดอะสแตนดาร์ดยังรายงานว่าทูเคิลแล้วก็บอร์ดบริหารเริ่มที่จะหงุดหงิดกับการที่คริสเตนเซนเนี่ยไม่ตัดสินใจอนาคตของตัวเองสักทีกับสโมสรทั้งที่คุยกันมาตั้งนานแล้วถ้าจำมาได้นะผมเคยเล่าให้ฟังว่าคริสเตนเซนมีการเปลี่ยนเอเย่นด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยมั่นใจมากว่ามีโอกาสคว้าตัวคริสเตนเซนครับแล้วก็มั่นใจว่าจะโน้มน้าวให้นักเตะย้ายไปร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนทำให้ทูเคิลเนี่ยอาจจะหันไปดึงตัวชูสกุนเด้มาให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจสำหรับทางชูสกุนเด้นะครับว่าถ้าคริสเตนเซนต้องออกไปจริงๆเราก็ควรจะต้องได้ใครเข้ามานะครับนอกจากนี้ใน Daily Express ครับก็ฟังหูไว้หูนะบอกว่าเชลซีน่าจะได้รับข้อเสนอซื้อตัวอาร์มาโดโบรยาจากหลายๆทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้สโมสรต้องกดดันอย่างหนักในการตัดสินใจอนาคตของโบรยาว่าจะอยู่ในแผนการทำทีมหรือเปล่านะครับก็ต้องดูว่า ถ้ามันได้คือหลายคนเชียร์ว่าอยากให้ใช้โบรยาแต่สมมติถ้ามีเงินข้อเสนอยื่นมา25ล้านปอนด์เนี้ยผมเชื่อว่าเชลซีอาจจะพิจารณาปล่อยใครนึกภาพไม่ออกนึกถึงติโน่ ลิฟราเมนโตครับหรือว่านึกถึงทางนาธานอาเก้ก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้ามองตรงนี้เนี่ยนาธานอาเก้กับลิฟราเมนโตในมุมของผมนะลิฟราเมนโตยังคุ้มนะครับกับการปล่อยกับซาลัมตันเพราะว่าเรามี option ดึงกลับถ้ามันดีจริงๆอ่ะผมว่าเราดึงกลับได้แต่ตอนนี้ผมว่าลิฟราเมนโตก็ไม่ได้ถึงกับดีจนน่าใจหายมันเหมือนไม่ได้เหมือนกับทาริกแลมตี้อ่ะผมว่ามันต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรกับการเล่นเกมที่เป็น senior squad นะครับกับเกมอย่างเป็นทางการนะสำหรับ ทางด้านของลิฟราเมนโตเพราะฉะนั้นในดีลของโบรย่าที่หลายคนชื่นชอบเนี่ยต้องทำใจเผื่อนะครับต้องเข้าใจบุคลิกของเชลซีว่าถ้าข้อเสนอมามันพร้อมปล่อยเหมือนกันถึงแม้ว่าจะต่อสัญญาไปแล้วด้วยก็ตามนะครับแต่โอ้โหถ้าเงินมา25ล้าน30ล้านเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสปล่อยนะครับนอกจากนี้ 90 Mins ก็รายงานว่าเชลซีเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆที่จะเสียอันโตนิโอ รูดิเกอร์อันเดรส คริสเตนเซนแล้วก็เซซ่า อัสปริเกตาแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็มีรายงานจากบาร์เซโลนาหรือว่าบาร์ซ่าไทม์เนี่ยบอกว่าสื่อท้องถิ่นของบาร์ซ่าบอกว่าบาร์ซ่าพยายามที่จะตกลงสัญญาล่วงหน้ากับเซซ่า อัสปริเกตาบางสื่อก็บอกว่าตกลงกันได้ไปที่เรียบร้อยแล้วฟังหูไว้หูเท่านั้นครับอย่าไปเชื่อมากนะครับส่วนเลียมทูมี่ครับ ยืนยันว่ายังไม่มีการตกลงล่วงหน้าอะไรกันทั้งสิ้นเรื่องข่าวบาร์เซโลนาแล้วก็อัสปริเกตาซึ่งนักเตะยังต้องการคุยกับเชลซีต่ออันนี้เชื่อถือได้ครับจากเลียมทูมี่นี่เป็น สื่อระดับ tier 1ของเชลซีนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานจาก ESPN ของบราซิลครับบอกว่าเตโกซิวาให้สัมภาษณ์ถึงการที่ทีมฟอร์มตกครับบอกว่าแม้ความเหนื่อยล้า กับร่างกายและจิตใจเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้ทีมเล่นไม่ดีแต่มันเป็นหนึ่งในสาเหตุอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลเสมอในหลายๆเกมที่ทำให้สภาพจิตใจของทีมมันแย่ลงไปอีกเป็นหน้าที่ของนักเตะซีเนียร์ในทีมที่จะกระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่นและกลับมาได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมชัยชนะเหนือสเปอร์จึงสำคัญมากๆเห็นไหมฮะว่าเตโกซิวายังออกมาพูดในลักษณะว่าเชลซีล้าจริงๆนอกจากนี้ครับข่าวอื่นๆของทีมอื่นๆที่น่าสนใจบ้างมีข่าวว่าคริสตัลพาเลซ ยื่นข้อเสนอยืมตัวดอนนี่ฟานเดอร์เบกจนจบฤดูกาลโดยแมนยูเนี่ยต้องการให้พาเลซจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแบบ 100% และไม่มีออปชั่นซื้อขาดในสัญญาอันนี้จากฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็มีความเป็นไปได้นะฮะข่าวนี้มีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับขณะที่โรมาโน่ยังรายงานเพิ่มเติมว่าอินเตอร์เนี่ย ใกล้ที่จะได้ตัวโรบินโกเซนไปร่วมทีมแบบยืมตัวและพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาด 22 ล้านยูโรไม่รวมโบนัสโดยน่าจะเซ็นสัญญากันในวันนี้เพราะฉะนั้นมีข่าวว่าเชลซีอยากได้โรบินโกเซนตัดไปได้เลยนะฮะนอกจากนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่ายูเว่และฟิออเรนติน่าตกลงค่าตัวดูซานวลาโฮวิชได้แล้วที่ 75 ล้านยูโรครับ พร้อมเดี๋ยวรวม add-on ด้วย ค่าเหนื่อย 7 ล้านยูโรต่อปีโดยนักเตะจะย้ายในเดือนมกราคมนี้เลยไม่ใช่ยืมตัวแล้วมีออปชั่นซื้อขาดเพราะอย่าลืมว่าดูซานวลาโฮวิชเนี่ยไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ฟิอออยากขายอยู่แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวค่าตัวจะตกส่วนภาพที่อาเตมิโอฟังคี้เมื่อวานนี้ผมลงใน Facebook จะเห็นเลยครับว่าแฟนบอลออกมาขู่ฆ่ากันอีกแล้วนะครับถ้าตอน จำได้นะฮะตอนลูกาคูตอนย้ายจากอินเตอร์มาเชลซีดิแฟนบอลก็ยังโหดเปิดหีบจะขู่ฆ่าอย่างเดียวเลยนะฮะไม่ดีอย่าไปทำนะฮะนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าอองโตนี่มาซิยาวครับย้ายไปร่วมทีมเซบีย่าด้วยสัญญายืมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานผมเห็นภาพเขา ลงจากสนามบินแล้วก็เขาบอกว่าทีมจากสเปนเนี่ยจ่ายค่ายืมที่ประมาณ 6-7 ล้านยูโรโดยที่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าวจากโรมาโน่บอกว่านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอ 40 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวบรูโน่เกมาไรส์ของลียงแล้วแต่ว่าลียงปฏิเสธนะฮะก็แน่นอนครับลียงเป็นทีมที่กวนทีนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ง่ายแน่นอนสำหรับทางนิวคาสเซิลนะครับข่าวสรุปน่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใครมีความเห็นอย่างไรนะฮะเรื่องของการที่เชลซีไม่เสริมทัพในเดือนมกราคมลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Blues Today ทุกวันนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกวิวนะฮะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำงานต่อไปขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู